ค่ะช่องมรรคพาชมนะคะ วันนี้จะมาจับสัตว์ประหลาดนะคะ
มีเพื่อนชื่ออะไรบ้างครับ
เพียไอชี แล้วก็จบแล้วแหละ
แล้วไปจับสัตว์ประหลาดทำยังไงครับ
เอาดาบไปฟันคอ
แล้วก็
เราต้อง
นี่ก็เป็นเอาปืนยิง
เคาะต้นไม้ ที่ขยับ เราต้องเคาะต้นไม้ที่ขยับก่อนว่ามันมีสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่ไหม
ทุกคนอย่างนี้นะครับ
ทุกคนเรารู้แล้ว มันมันพี่พี่พี่แบบนี้เลย โอเคพี่พี่พี่ขาพวกเรา
อืม
โอเคได้ เอ้ย พวกคนมันจะมีนี่
อ้าว จับตรงไหนครับ
ไป
อยู่ตรงไหน ไม่มี
ไม่ใช่
ไม่มี
ว่าไม่มี ถ้าแถวนั้นมั่ง
ไม่มี ภูเขาใหญ่เลยอ่ะ ไป ข้างหลังตรงนั้นนะ
มีหญ้าด้วยอยู่มานี่
น่าจะไม่มีนะ ไปดู ไปดูอีกครั้งเถอะ
ตรงตรงไหน ตรงนั้นแน่นอน
โอเค
ไปทางซ้ายทางทางที่ครับที่หน้าที่เรา
โอเคแน่นอน
แล้วก็ทางไปทางขวาดีกว่า
เท้ารอยเท้ารอยเท้าสัตว์ประหลาดเนี่ยนะ
แน่นอนนะไปตรงตรงนั้นเนี่ย
โอเค จบคลิปได้แล้วครับ
ยัง
แบตจะหมดครับ
โอเค จบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยว เอ่อ หาชมคลิปอื่นได้ในช่องมรรคพาชมเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บาย